การทำแผนที่ราคากรณีแปลงที่ดินที่ทำเส้นกลุ่มราคา ยังมีราคาแสดงใต้เลขที่ดินหลังจากเมื่อทำการ config เสร็จแล้ว จะเห็นได้ว่าครับในแปลงที่ดินที่มีการทำกลุ่มราคาไว้ครับ ยังปรากฏราคาแปลงที่ดินนะครับ อยู่ใต้เลขที่ดินอยู่ครับสาเหตุมันเกิดจากที่ชั้น Land No Value Copy อะครับ เมื่อเราทำการ Identify เพื่อตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วลองตรวจสอบข้อมูลของแต่ละแปลงดูครับ ใน field ที่ชื่อว่า SDO relate นะครับ ปรากฏเป็นค่าว่างอยู่ครับ ซึ่งมันไม่สัมพันธ์กับตัวกรองที่ได้สร้างไว้ครับ ซึ่งค่าที่ตั้งไว้ครับคือเลขที่ดินไม่เท่ากับ 0 และ SDO relate is null และ SDO คนไทย is null ครับ แล้วก็ parcel type not in 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และก็ 9 ครับ แต่ในที่นี้เราจะแก้สูตรด้วยการลบคำว่า not ออกครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าเป็นค่า 1 แล้วก็ค่า 3 ครับ ส่วนค่าอื่นทำการลบทิ้งไปครับ ก็จะเปลี่ยนการตั้งค่าตัวกรองเป็นดังนี้ครับ land no ไม่เท่ากับ 0 SDO relate เป็นค่าว่าง SDO คนไทยเป็นค่าว่างครับ แล้วก็ parcel type in 1 กับ 3 ครับ จะแสดงราคาเฉพาะแปลงที่เป็นโฉนดกับนส3กเท่านั้นครับ ทีนี้ก็มาปิดชั้นข้อมูลอื่นๆที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนครับ ก็จะเหลือแต่ parcel line arrow ครับ land no value copy ครับ แล้วก็ชั้นข้อมูล parcel ครับ ต่อไปก็จะตรวจสอบหน่อยครับว่าชั้น arrow นะครับสร้างไว้เท่าไหร่ ด้วยการคลิกขวาครับ แล้วก็โชว์ feature เขาครับ จะเห็นว่าสร้างไว้ทั้งหมด 31 เส้นครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ select by location มาช่วยในการทำงานครับ ที่เมนู vector ครับ เลือก Resource Tool ครับ เลือก select by location ครับ ที่ select feature from ครับ เลือกชั้นข้อมูล parcel ครับ เลือก intersect ครับ By compare to the feature from เลือกชั้นข้อมูล parcel line arrow ครับ กด run ครับ Close ครับ โปรแกรมก็จะทำการ select ชั้นข้อมูล parcel ครับ ที่โดนชั้นข้อมูล arrow ครับ intersect ไว้ครับ แต่จะเห็นว่ามีบางแปลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มราคาถูก select มาด้วยครับ เราก็จะทำการ deselect แปลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มราคาออกไปครับ ที่ชั้น parcel ครับ คลิก Toggle Edit ไว้ครับ เพื่อให้เรามองแปลงที่ถูก select ไว้ได้ง่ายขึ้นครับทำการ deselect แปลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มราคาออกไปทั้งพื้นที่ครับ เมื่อ select แปลงที่ดินที่ทำเป็นกลุ่มราคาไว้ทั้งหมดทั้งพื้นที่แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปที่ Vector ครับ เลือก Research Tool ครับ เลือก Select by Location Select Feature From เลือกจากชั้นข้อมูล Land No Value Copy ครับ เลือก Intersect ครับ By Compare the Feature From ครับ เลือกชั้นข้อมูล Parcel ครับ แล้วก็คลิกถูกตรงคำว่า Select Feature Only ครับ กด Run ครับ โปรแกรมก็จะทำการ select ชั้นข้อมูล Land No Value Copy ที่เป็น point อะครับ จากชั้นข้อมูล Parcel ที่ถูก select ไว้ จากนั้นที่ชั้น Parcel ครับ คลิกขวาเลือก Open Attribute ครับ จะเห็นว่าชั้นข้อมูล Parcel ที่ถูก select ไว้มีอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้น 127 ชั้นข้อมูลครับ คลิก deselect ออกไปก่อน ที่ชั้น Land No Value Copy ครับ คลิกขวาเลือก Open Attribute ครับ ตรง select ครับ จะเห็นว่ามี point ที่ถูก select อยู่ทั้งหมดทั้งสิ้น 127 ครับ ซึ่งสัมพันธ์กับชั้นข้อมูล Parcel ครับ ทำการปิดหน้าต่างไป ที่ชั้น Land No Value Copy ครับ เลือก Toggle Edit ครับ เลือกปรับปรุงข้อมูลในตาราง Attribute ครับ ไปที่field ที่ชื่อว่า SDO_RELATE เปลี่ยนจากค่า null ครับ ตอนนี้ใส่เลข 1 ลงไปครับ กดตกลงครับ คลิก Toggle Edit อีกครั้งหนึ่งครับ เลือก Save ครับ เมื่อ Save เสร็จแล้วครับ ราคาก็จะหายไป ต่อไปที่ชั้น Parcel ครับ คลิก Toggle Edit ครับ คลิกแสดงผลชั้นข้อมูลต่างๆ ออกมาครับ ครับ ก็จะเห็นว่าแปลงที่ดินที่ทำเป็นกลุ่มราคาครับ ก็จะไม่โชว์ราคาภายในแปลงใต้เลขที่ดินอีกแล้วครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าตรงราคาของกลุ่มราคาครับ มันไม่มีคอมมาคั่นระหว่างหลัก เราก็จะมาที่ชั้น Parcel Line Arrow ครับ ที่ Label ครับ เลือก Expression แล้วก็พิมพ์คำว่า Formation Number ครับ ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดครับ ที่ Field and Value ครับ เลือกชั้นข้อมูล div var 1 ครับ คอมมา0วงเล็บปิดครับ กดตกลงครับ กด Apply และกดโอเคครับ